กลับมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำแพนเค้กกัน เดี๋ยวมาดู ต้นตอของการทำแพนเค้กครั้งนี้ก็คือมาจาก นิทานเรื่องนี้ครับ ชื่อว่าพระจันทร์ยิ้มนะ พระจันทร์เนี่ยมีหลายรูปทรงนะครับ รูปทรงกลมเหมือนแพนเค้กเลยนะครับ ส่วนบางครั้งอุ้ยมีเป็นเสี้ยวๆอาจจะโดนกินไปแล้วบางส่วนนะครับ เรื่องนี้ชื่อว่าพระจันทร์ยิ้มอ้าวมาดูกันดีกว่า
กลางคืนมาแล้วปิดไฟเข้านอนสวดมนต์กอดหมอนนอนหลับตาปี แอบลืมตาดูพระจันทร์สักทีมาหาเด็กดีหรือยังนะจัน
โอ้ ดูสิ เด็กคนนึงเนี่ยเขาหลับไปแล้วนะ แต่ก็แอบเปิดตาขึ้นมาดูว่าเอ๊ะพระจันทร์มาหาเขาหรือยังนะ ในนี้พระจันทร์มาหายังครับแทน
ไม่เห็นเลย
เด็กๆเห็นพระจันทร์ไหม ยังไม่มาเลยมีแต่ดวงดาวกลับบ้านมืดๆดูหน้าต่อไปสิ
นู่นแน่นู่นแน่อยู่นอกหน้าต่างมาเป็นหมอนข้างกอดนอนหลับฝัน
อ้าวเด็กๆเห็นพระจันทร์หรือยังครับ นี่พ่อเมฆเห็นแล้วนะ พระจันทร์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงบนหลังคาหรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงไหนครับ
อยู่ตรงกิ่งไม้
ตรงกิ่งไม้นั่นเอง อุ้ยแล้วดูตรงต้นไม้สิ มีใครหลับอยู่ นี่เป็นสัตว์กลางคืนทั้งนั้นเลยนะ
มีนก
นกอะไร
ฮู
นกฮูก นกฮูกนี่เห็นไหมเขาจะตื่นตอนกลางคืนเลย แล้วมีตัวอะไรอีก
กระรอก
กระรอกหางฟูอยู่บนต้นไม้เลย และอ้าวดูที่ต้นไม้เสร็จมาดูที่บ้านกันดีกว่า เด็กน้อยตื่นขึ้นมาเลยชี้แล้วบอกว่าโน่นแน่นั่นแน่พระอาจารย์มาแล้วเพื่อนของเขานั่นเอง ดูต่อไป
ผ้าห่มผืนใหญ่ ลายดาวนับพันแบ่งห่มด้วยกันฉันนอนอุ่นใจ
เด็กน้อยก็ดีใจมากเลย พระอาจารย์มาเยี่ยมแล้วนะ แล้วก็ดูดาวบนฟ้าสิ ลายเนี่ยเป็นพันๆดวงเลยเหมือนผ้าห่มของเราเลยนะ ถ้าเกิดเอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มตัวเราได้เนี่ย นะ ก็อบอุ่นแน่นอน เพราะฉะนั้นเด็กๆก่อนจะนอนเนี่ยอย่าลืมห่มผ้านะครับเนี่ยพระอาจารย์ก็มาเป็นเพื่อนแล้ว
จันยิ้มจันยิ้มหลับพริ้มฝันหวานอยู่เป็นเพื่อนกันทั้งคืนได้ไหม คิดดีฝันดีหลับให้สบายพรุ่งนี้มาใหม่ยิ้มให้พระจันทร์
เห็นไหมถ้าเกิดเราคิดดีฝันดีสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยเราจะหลับสบายนะ เด็กๆไม่อยากฝันร้ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เห็นไหมดูพระจันทร์นะ
ยิ้มมาเล
ไม่คิดสิ่งไม่ดีผี
ย
เดี๋ยวนอนไม่หลับใช่ไหม เราคิดแต่สิ่งดีๆและพระจันทร์เนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนเรานะใครเหงาเนี่ยมองพระจันทร์เป็นเพื่อนแล้วก็นอนหลับฝันดีเลยอุ๊ยดูบนฟ้าสิมีอะไรด้วย
ดาวตก
โอ้มีดาวตกลงมาพอดีเลย
ตุ่ม
เอาละครับนิทานเรื่องนี้
ซูเปอร์แมนดู
จบเรียบร้อย
บินลงมา
เราอยากทำ พระจันทร์ที่เป็นแพนเค้กหรือยัง พระจันทร์เดี๋ยวเด็กๆมาละทำ
ตอกไข่ตอกไข่ตอกไข่
ตอกไข่ก่อนเลยใช่แล้วเดี๋ยวพ่อเมฆตอกเป็นตัวอย่างก่อนได้ไหมครับอ้าวเราต้องใช้ประมาณ2ฟองสำหรับแพนเค้กอันนี้ อันแรกเพิ่งนี้ดูก่อนนะครับนี่จับอันนี้ให้แน่นๆนะแล้วก็หามุมตรงนี้ใช่ไหมมุมของชามมุมของอะไรก็ได้แล้วก็ตอกไปตรงกลางเล็งเลยนะตรงกลางนะครับเอาละนะลองดูนะครับ จึ๊กนี่เห็นนะเกิดแยกแล้วใช่ไหมแล้วค่อย บีออกแยกออกจากกันปึ๊บ อ้าวโอ้แรงไปหน่อยของพ่อแม่ยังแตกเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะเราต้องตีอยู่ดีอ้าวแทนลองทำบ้างเดี๋ยวพ่อจับตรงนี้ให้ทำยังไงต้องตอกข้างๆก่อนใช่ไหมทำเองเลย แล้วล่ะอ้าว โอ้โอเค นี่ผลงานของการตอกไข่นะครับอ้าวเสร็จแล้วได้ไข่มาเรียบร้อยนี่ เทลงในภาชนะที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เอาเลยตีไข่ได้เลย เอาเลย ต่อไปเราจะใส่แป้งนะครับสูตรของผมก็คือนี่ถ้าเกิดเรามีของเหลวแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่พวกแป้งเนี่ยลงไปใส่แป้งลงไปสัก1 ใน 3หลังจากนั้น
โอเค
อาจจะใช้ช่วยกันเอาพอใช้ตะกร้อช่วยกันวนแล้วแทนว่าคิดว่าต่อไปอะไรเป็นของเหลวอีก
เหมือนเดิม เออ
อ้าวเนยเมื่อกี้ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับเพราะเราต้องการให้มันเหลวนะให้เป็นเนยละลายแล้วอ้าวพอจะใส่เนยลงไป
อุ๊บ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรามีผ้ากันเปื้อนไว้ให้มันเปื้อนนั่นแหละแล้วก็ คนไว้นิดนึง นะครับแล้วเราก็จะเติมแป้งลงไปเพิ่มครับ อีกนะเมื่อกี้1 ใน 3อันนี้ก็เป็น2 ใน 3แล้ว แหมเสียดายในเด็กๆนะฮะกลิ่นเนี่ย มันหอมจริงแหละนะเนี่ย ใจอยากจะให้ดมเลยนะครับแต่ทีวีเราไม่สามารถส่งกลิ่นไปได้เอาละอันนี้เนยยิ่งใส่เนยเยอะก็ยิ่งหอมนะใช่ไหมอ้าวต่อไปอะไรอีก
นม
นมใช่เลยจะใช้นมหรือครีมก็ได้นะครับใส่ลงไป แล้วก็แป้งที่เหลือใส่ทั้งหมดเลยครับ
นี่มี
โอ้ใส่ทั้งหมดเลย ใส่ ผงฟูนะครับแล้วก็อันนี้เกลือครับ
มันชอบผงฟู
เกลือนิดเดียวเนี่ยพอ
จะบอกให้ผงฟู
ทำวิทยาศาสตร์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรล่ะครับผงฟูทำอะไรได้
ก็จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าทำ
ทำวิทยาศาสตร์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกวัตถุดิบที่ใส่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเอามาทดลองเป็นวิทยาศาสตร์ได้ผงฟูใส่ไม่ต้องเยอะครับประมาณ2
ใช่
ช้อนชานะครับแล้วก็ไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะครับแต่ใส่แล้วเนี่ยแพนเค้กของเราจะฟูขึ้นมันจะฟูขึ้นมันจะฟูขึ้น
มันจะอร่อย
นะแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนี่น้ำตาลแทนน้ำตาล
โอ้
นี่น้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไป สักประมาณ3ช้อนโต๊ะเอาละครับเมื่อกี้เราเตรียมส่วนผสมของแป้งแพนเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับต้องรีบทำนิดนึงนะเพราะว่าแป้งแพนเค้กเนี่ยมันควรจะเหลวอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันจะหนืดแล้วมันจะแข็งเกินไปนะครับเริ่มเลยดีกว่านะครับอ้าวเดี๋ยวเราจะมาทอดแพนเค้กกันโดยการนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับใช้เนยที่เหลือจากเมื่อกี้นี่แหละนะครับแล้วเราก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วเลยนะครับเพราะว่าแพนเค้กเราเนี่ยแป้งจะได้ไม่ติดกระทะนะครับเมื่อเห็นว่านี่มันเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะหยอดเดี๋ยวเพิ่งพ่อหยอดให้ก่อนครับ
แข็งมาก
เพราะว่าเราจะทำเป็นอะไรนะวันนี้ พระจันทร์นะ แล้วไม่ควรจะให้หนาไปนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยหนาเกินไปเนี่ยข้างนอกดูเหมือนจะใช้ได้เรียบร้อยแล้วกรอบเรียบร้อยแล้วแต่ข้างในเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ยังไม่สุกเต็มที่นะฮะแล้วก็ทิ้งไว้สักนิดนึงไฟไม่ต้องร้อนมากเกินไปนะครับ แล้วก็รอสักนิดนึงก็คือเราจะสังเกตมาช่วยกันดูผิวพระจันทร์กันดีกว่าแทน ถ้าเกิดใช้ได้เนี่ยจะมี ปุด
น้ำตาล
น้ำตาล
แต่ถ้าดำไม่เลย
ไม่เลยไม่ต้องดูตรงนี้มันจะมีผิวปุปุขรุขระเข้ามาเหมือนผิวพระจันทร์ผิวพระจันทร์จริงๆเนี่ยเขามีหลุมมีบ่อนะเอาละเดี๋ยวเราพร้อมที่จะขอแง้มดูหน่อย ใช้ได้แล้วละเอาละ นี่เป็นสัญญาณว่าเรากลับได้นี่ไงโอ้แต่นี่ ถือว่าใช้ได้ นะเอาละครับเอาละอันนี้พร้อมแล้ว
ตาแต่งหน้าเพราะ
อ้าวเดี๋ยวมาแต่งหน้าแพนเค้กกันดีกว่าอ้าวพระจันทร์ดวงใหญ่พระจันทร์ดวงเล็ก เดี๋ยวจะเอาอะไรก่อนตาก่อนไหมครับ ทำตามกันเลยนะ โอเค อ้าว แล้วขาดไม่ได้เลยอันนี้คือ เมเปิลไซรัปใช่แล้ว โอ้โห ใส่หน่อยนะครับหวานดีนี่เขาละเลงหน้าสวยงามแล้วก็ นี่ใครอยากทำเป็นทำผมบ้าง นี่เขาทำผมเลยโอ้โห แล้วของแทนทำผมด้วยไหม ทำผมให้คุณพระจันทร์ด้วยไหมครับ แต่งผมหน่อยนะ แหมก็อยากทำผมหยิกให้จังเลย เอาครับอันนี้ของพ่อเมฆส่วนของพระจันทร์ยิ้มของไทแทนเป็นไงบ้างครับ
อันนี้คือปีศาจพระจันทร์ยิ้ม
ปีศาจเป็นปีศาจพระจันทร์ยิ้มอ้าวยิ้มให้กล้องหน่อย อ้าวมาแล้วนะครับ แพนเค้กรูปพระจันทร์ยิ้มของเรานะครับขอฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับแล้วก็น้องๆด้วยนะครับนิทานเนี่ยสร้างจินตนาการให้เราได้นะครับ มองแพนเค้กนะเหมือนพระจันทร์ทรงกลมเหมือนพระจันทร์เอาละถึงช่วง ชิมกันแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยว แทนอยากชิมอะไรบ้างครับเดี๋ยวพ่อแม่จะตักให้ เอาอะไรดีครับ
ผม
เอาตรงผมงั้นต้องจิ้มตรงผมเอาตรง หูพระจันทร์ด้วยไหมไอซิ่งด้วยนะน้ำตาลด้วยนะครับ โอเค อ้าวลองชิมหน่อยสิอ้ามาอ้าปากใกล้ๆ อ้าม อ้ำ อร่อยในบ้านกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปกับน้องฟิลลิ่งครับอร่อยนอกบ้านครับผม อร่อยไหมครับแทน
อร่อยมากครับ